คลิปนี้เราจะมา test ระบบเบ็ด Tempest ที่ปรับเพิ่ม Passive Ability ช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์การเติมแถบดึงปลาขึ้นมาถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากเดิมนะคะที่โบเบไม่มีอะไร และเราจะใช้อดีตเบ็ดแอดมินที่มีลูกเล่นคล้ายกันที่ถูก nerf มาแล้วแต่ก็ยังเล่นได้อยู่ เปรียบเทียบให้ทุกคนดูด้วยการใช้ Enchant Hasty และ Steady ในการตกปลาอีเวนต์อย่างเมกาโลดอนและคราเคนว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ตกเข้ามือหรือเปล่า ยังไงก่อนจะไปดูฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันก่อน แล้วไปดูกันต่อเลยค่ะ ฮัลโหลทุกคน ข่าวการอัปเดตเบ็ด Tempest เนี่ยมีมาสักพักแล้วนะคะ แต่เพิ่งว่างมาทำไหนๆวันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ เราจะมาดู stat ล่าสุดของเขาก่อน ตอนนี้ความเร็วดึงปลาอยู่ที่ เก้าสิบ โชค หนึ่งร้อยยี่สิบ ควบคุม ศูนย์จุดหนึ่งห้า ยืดหยุ่น สี่สิบ น้ำหนักจะอยู่ที่ แปดหมื่น นะคะ ด้วยความที่เขาเป็นเบ็ดที่มีค่าดึงสูงมากเท่า No Life เลย และยืดหยุ่น สี่สิบ มันเยอะพอสมควรนะคะ ทั้งควบคุม ทั้งโชค ทั้งน้ำหนัก โดยรวมเนี่ยถือว่าเล่นง่าย และดีเลย ซึ่ง Passive Ability ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย เป็นการช่วยเพิ่มแท็บ Progress ข้างล่างนี่ให้ไวขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าเป็นปลาที่ติดลบเยอะๆนะคะ ก็จะหักลบลงไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยทุกคน คือมันดีมาก เดี๋ยวเราจะลองใช้ตกแบบธรรมดาดูก่อนนะคะ ที่เป็น Enchant Hasty นะทุกคน ทุกคนจะสังเกตแถบปลาเราข้างล่างนะคะ จะมีบวก สิบห้า ตลอด ถ้ามีปลาตัวไหนติดลบก็จะลบน้อยลง อย่างเมกาโลดอนปกติติดลบอยู่ที่ แปดสิบ เขาก็จะเหลืออยู่ที่ หกสิบห้า นะทุกคน นี่เลยเราก็จะได้เป็นตัว Ancient นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ Seraphic อดีตแอดมินของเราตกดู อันนี้จะเป็น Enchant Hasty เช่นกันที่เลือก Seraphic มาเทียบนะคะ เพราะเห็นว่าเขามีการช่วยเพิ่มแถบดึงปลาเหมือนกันทุกคน ซึ่งตอนนี้ stat ของเบ็ดเวล หนึ่งพัน นะคะ จะอยู่ที่ความเร็ว เก้าสิบห้า โชค หนึ่งร้อยห้าสิบ ควบคุม ศูนย์จุดสองห้า ยืดหยุ่น ยี่สิบ และน้ำหนักไม่จำกัด คือว่าเขาเนี่ยได้ปรับลดแถบจาก เก้าสิบเก้า ลงมาที่ หกสิบ ไม่ได้เต็มหลอดแล้ว แต่ก็ช่วยดึงได้เยอะอยู่ดีทุกคน ถึงแม้ว่าเมกาโลดอนจะติดลบ แปดสิบ ก็ยังมีแบบแสงดันขึ้นมาช่วยได้เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะลองให้ทุกคนดูการตกเมกาโลดอนของทั้งสองเบ็ดพร้อมกันนะคะ ข้างบนเนี่ยจะเป็นเบ็ด Tempest จะอยู่ที่ลบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์และข้างล่างจะเป็น Seraphic เบ็ดเวล หนึ่งพัน นะคะ จะอยู่ที่ติดลบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์และใช้ Enchantment Hasty ทั้งคู่ ถึงแม้ว่า Seraphic จะมีค่ายืดหยุ่นน้อยกว่า Tempest นะคะ แต่ว่าด้วยแถบบาร์ที่ใหญ่กว่า เราเลยตกได้ง่ายกว่าด้วยค่ะทุกคน ซึ่งในกรณีนี้อาจจะขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ตกปลา perfect ยังมีล้นแถบออกมาบ้างการใช้ Tempest ของเราเลยตกเมกาโลดอนได้ช้ากว่า Seraphic นะคะ ตอนนี้เราจะใช้ Tempest Enchant Hasty มาลองตก Kraken นะคะทุกคนเขาเกิดพอดี คือว่า Kraken เนี่ยจะได้อยู่ที่ติดลบ เจ็ดสิบ Kraken Ancient เนี่ยช่างออกยากจริงๆ และจะใช้ Seraphic Hasty ด้วยนะทุกคน อันนี้ลบปกติเลยลบไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค เราจะลองมาเทียบเคียงให้ดูนะคะ ข้างบนจะเป็นเบ็ด Tempest ลบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และข้างล่างจะเป็นเบ็ด Seraphic อยู่ที่ลบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะสังเกตได้ว่าแสงของเบ็ด Seraphic เนี่ยลงมาปุ๊บเขาช่วยได้เยอะมากจริงๆค่ะ แล้วก็เราก็ดันกดพลาดของเบ็ด Tempest ด้วยทุกคนเลยช้ากว่า ถ้าไม่กดพลาดอาจจะไวกว่านี้ก็ได้นะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ไป Enchant Steady มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือว่า Steady เนี่ยเขาจะช่วยเพิ่มหรือลด progress เหมือนกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคน ทุกการจับปลานะคะ คือมันจะกลายเป็นว่าเดิมเนี่ยมี สิบห้า เพิ่มอีก ยี่สิบห้า เป็น สี่สิบ ถือว่าไวเลยแหละ พอเราตกติดเมกาโลดอนนะคะ ก็จะเห็นเป็นติดลบ สามสิบเก้า เองนะทุกคน คือว่ามันเหลือนิดเดียวเองอะ และคู่เปรียบก็ต้องมาด้วยพี่ Seraphic Steady ตกเมกาโลดอนแบบเดียวกันนะคะ จะเห็นได้ว่าเขาเหลือลบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน แต่ว่าแสงมามันก็เกินครึ่งแล้วนะ เหมือนเดิมนะคะ สองฉากนี้ข้างบนจะเป็น Tempest นะคะ ติดลบอยู่ที่ สามสิบเก้า ข้างล่างจะเป็น Seraphic ติดลบที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าเรากดพลาดไปอีกแล้วนะคะ เดาทางพี่เกมไม่ถูกจริงๆ แล้วก็พี่ Seraphic ก็ได้แต้มไปอีกรอบ ตอนนี้ก็เปลี่ยนอีเวนต์มา Kraken อีกแล้ว และใช้เบ็ด Tempest กับ Steady พอติดแล้ว Kraken เขาจะอยู่ที่ติดลบ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าลงมาเยอะมากจริงๆ กุ้งมังกรของเรา และ Seraphic Enchant Steady จะอยู่ที่ติดลบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหมือนว่าจะดิ้นแล้วก็ดึงไวขึ้นด้วย เรามาลองดูสองฉากพร้อมกันค่ะ ข้างบนจะเป็นเบ็ด Tempest อยู่ที่ติดลบ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนข้างล่างจะเป็นเบ็ด Seraphic นะคะ อยู่ที่ติดลบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือว่าสังเกตได้ว่าเราจะกดพลาดทั้งคู่เลยนะคะ เราไม่ได้คิดไปเองหรือเปล่าทุกคนว่าเขาดิ้นเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม ถึงแม้ว่า Tempest เราจะกดพลาดบ่อยกว่า Seraphic นะคะ แต่รอบนี้เขาขึ้นก่อนนะอย่างที่บอกนะคะ เป็น skill การตกปลาด้วย สำหรับคนที่เขาตกกันเก่งๆนะคะ อาจจะดึง Tempest ได้ไวทุกรอบก็ได้ อันนี้ โดยรวมแล้วถือว่าใช้ได้ดีนะทุกคน ใครยังไม่มีต้องไปลองซื้อมาตกเล่นแล้วนะ แล้วทุกคนคิดเห็นกันยังไงบ้างคะ ใครที่ลองใช้เบ็ด Tempest แล้วนะคะ ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะทุกคน บ๊ายบายค่ะ